ถามเลยก็ได้
นำข้อมูลที่มาโพสต์เนี่ยนำข้อมูลนี้มาจากไหนอะคะ
เอ่อห้อง การเมืองของ อ่าห้องการเมืองครับเป็นห้องการเมือง
ห้องหนึ่ง
ห้องหนึ่ง
เป็นห้องแชทเหรอคะ
ไม่ไม่ไม่ใช่ห้องแชทครับเป็นกระทู้เป็นเม้ม
ของเว็บอะไรครับ
ไม่ใช่เป็นเว็บครับเป็นห้องการเมือง
Facebook ใช่ไหม
ใน Facebook
ในข่าย Facebook หรือว่า
อ่า ครับ
ส่วนตัวแล้วเรารู้จักแอดมินหรือใครที่เป็นมือโพสต์ในนั้นไหมคะ ห้องการเมืองที่ว่า
ไม่รู้จักนะ ไม่รู้จัก
ติดตามมานานหรือยังคะ
อ่าห้องนั้นน่ะพี่จะไปไปอยู่เป็นพักๆก็คือว่าเขาไม่ชอบพี่เพราะพี่ชอบไปด่าเขาอ่า
เขาข้อความนั้นระบุว่ายังไงบ้างคะ
อ่าข้อความนั้นระบุไว้ว่าให้ระวังวันที่สิบสามถึงวันที่สิบแปด อ่า
พี่ได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องข้อความนั้นไหมคะว่าเป็นจริงเท็จแค่ไหนถึงเอามาโพสต์
ไอ้พี่ที่ได้ข้อความนี้มาพี่ไม่ได้เป็นคนพิมพ์
อืมค่ะ
พี่ไปก๊อปปี้จากห้องนั้นมา
อ๋อ